นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เรือแจมไก่ ล่าตัวเอเซ่แทนโดกู แมนเชสเตอร์ ซิตี้พร้อมเปิดศึกทอตแนมฮอตสเปอร์ไล่ล่าตัวเอเบเรซี่เอเซ่แนวรุกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซถ้าหากพวกเขาดึงตัวเจเรมี่โดกูมาร่วมทีมไม่สำเร็จ ทัพเรือใบสีฟ้าต้องการปีกตัวใหม่มาแทนที่ริยาชมาเรสที่ย้ายไปค้าแข่งให้อัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยก่อนหน้านี้พวกเขามีข่าวให้ความสนใจโดกูของแบรนด์และมีข่าวตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมดูเหมือนอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบจะได้ตัวดาวเตะทีมชาติเบลเยียมผู้นี้มาครอง และนั่นเองที่ทำให้แมนซิตี้ต้องเริ่มหันไปมองเป้าหมายอื่น ซึ่งอินเดียเพนเดนต์เชื่อว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจเอเซ่ถ้าหากล้มเหลวปิดดีลโดกูไม่ได้ขึ้นมาจริงๆ เอเซ่วัย ยี่สิบห้า ปีได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา และนอกจากทีมเรือใบที่มีข่าวให้ความสนใจแล้ว ยังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกทีม อย่างไรก็ตามกับสัญญาที่ยังมีอยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า พาเลซไม่มีความจำเป็นต้องรีบขายนักเตะออกไป และตัวนักเตะเองก็ปฏิเสธสถานการณ์ย้ายทีม ทั้งนี้เอเซ่ลงเล่นให้กับพาเลซไปแล้ว เก้าสิบสี่ นัด ยิงได้ สิบห้า ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์และขึ้นชั้นติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย งานนี้เป้าหมายที่สองจากโดกูก็คงจะเป็นเอเซ่แต่บทสรุปจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ดีลเรือเดินหน้าคว้าปาเกต้าหยุดชะงัก ดีลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการพยายามเซ็นสัญญาลูคัสปาเกต้ากองกลางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นกำลังชะงักอยู่ในตอนนี้ตามรายงานของ Sky Sports สถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากเอเย่นพยายามทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น แต่แหล่งข่าวรายงานว่าตอนนี้ความเป็นไปได้ที่ดีลจะเกิดขึ้นนั้นไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซิตี้กับเวสต์แฮมเคยเจรจาถึงโอกาสในการย้ายทีมของปาเกต้าซึ่งนักเตะก็สนใจที่จะย้ายไปเล่นกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเชื่อกันว่าเรือใบสีฟ้าพร้อมที่จะจ่ายเงินในระดับ หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาเขาแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเหลือสัญญากับขุนค้อนอีก สี่ ปีและเขาเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อปีก่อนแต่นักเตะก็เปิดกว้างกับการย้ายทีมหากได้รับข้อเสนอจากแมนซิตี้ เวสต์แฮมไม่อยากขายปาเกต้าในซัมเมอร์นี้ต่อให้ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมภายหลังเขารู้สึกว่าจะไม่มีเวลาพอสำหรับการตามหากองกลางคนใหม่ ปาเกต้ามีค่าฉีกสัญญา แปดสิบห้า ล้านปอนด์สอดเอาไว้แต่จะมีผลก็ต่อเมื่อรอจนถึงซัมเมอร์หน้า เวสต์แฮมเสียนักเตะแบบดิแคนไรท์ไปแล้วหลังย้ายซบอาร์เซนอลด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เรือยังไม่ประสบความสำเร็จ อยากได้จัดให้ กระหายแชมป์แจ็ค กรีลิชลั่นแข่งแมนซิตี้ชิวซูเปอร์คัพเพื่อนายใหญ่ แจ็ค กรีลิชดาวเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุว่านักเตะทัพเรือใบสีฟ้ากระหายคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพมามอบให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า เนื่องจากเป็นโทรฟี่ที่ผู้จัดการทีมชาวสเปนิชหวังนำมาประดับตู้โชว์ให้กับสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียม กวาร์ดิโอล่าประสบความสำเร็จพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้เมื่อซีซั่นก่อน และแม้เขาจะได้แชมป์ซูเปอร์คัพมาแล้ว สามหน สมัยคุมทีมบาร์เซโลนาในปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบเอ็ด รวมทั้งช่วงเป็นโค้ชให้กับทีมบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันสิบสาม แต่เขาต้องการเห็นทัพเรือใบสีฟ้าได้แชมป์รายการนี้เป็นหนแรกเช่นกัน จึงทำให้กิริตเผยว่านักเตะพยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อทำให้เจ้านายสมหวัง มันเหลือเชื่อมากผู้จัดการทีมบอกกับเราอย่างชัดเจนก่อนเกมว่าเขาอยากได้โทรฟี่ใบนี้ คุณต้องการชนะทุกอย่างแต่เขากระตุ้นเรามากขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ปีกทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์หลังเอาชนะเซบียาด้วยการดวลจุดโทษตัดสิน ตลอด สิบ หรือ สิบห้า ปีหลังสโมสรนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ พวกเขาได้แชมป์มากมายทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ เรารอถ้วยใบนี้เพื่อนำมาเพิ่มเติมในคอลเลกชัน มันเป็นสิ่งที่เราเดินตามทางมาที่นี่ มันทั้งร้อนและอบอ้าว มันทำให้เราลำบาก และบอกตามตรงว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดี กิริตยกย่องคู่แข่ง การกลับมาได้ในครึ่งหลังเป็นเพราะเราได้รับคำพูดบางอย่างจากผู้จัดการทีมซึ่งมีความสำคัญ เราเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเล็กน้อย รวมแล้วมันเป็นคืนที่ดี สำหรับโคพาเมอร์ ซึ่งโขกตีเสมอให้แมนซิตี้และถูกยูฟ่าเลือกให้เป็น Man of the Match กิริตเอ่ยว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำกับเด็กหนุ่ม ผมเคยอยู่ในจุดนี้มาก่อนกับวิลล่า คุณต้องโชว์ฟอร์มให้ได้เมื่อโอกาสมาถึง และเขาทำได้ ผมแฮปปี้กับเขามากๆ เราจะกลับบ้านกันคืนนี้ เรามีอีกเกมในอีกสามวันข้างหน้า เราต้องรีบฟื้นฟูร่างกายและลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เรียกว่างานนี้พ่อขุนแผนแห่งซิตี้ก็แอบได้ปลื้มพร้อมกับบอกว่าโทรฟี่นี้พวกเราทำเพื่อป๋านะครับ อีกสามเดือนเจอกัน KDB ลัดฟ้าบินผ่าตัดที่บ้านเกิด เควิน เดอะบอย จอมทัพของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ เดินทางกลับบ้านเกิดแล้ว เพื่อเข้ารับการผ่าตัดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เจ้าตัวร้างสนามไปราว สาม เดือนด้วยกัน เดอะบอย ขุนพลทีมชาติเบลเยียม บินไปที่อันทเวิร์ปเพื่อเข้ารับการผ่าตัดหลังเจ้าตัวล้มเจ็บตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีก นัดบุกไปสยบเบอร์นลีย์ สามประตูต่อศูนย์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยเขาต้องพระออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสาม ส่งให้มาเตโอ โควาซิกลงไปรับช่วงแทน ด้วยเหตุนี้ เดอะบอย จึงพลาดการลงเล่นเกมซูเปอร์คัพเมื่อวันพุธ ซึ่งแมนซิตี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาชนะเซบียาแชมป์ยูโรปาลีกด้วยการดวลลูกจุดโทษตัดสินที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เดอะซันเผยว่าเขาบินกลับไปที่บ้านเกิดแล้วเพื่อเข้ารับการผ่าตัดในอีกไม่นานและน่าจะหายหน้าไปจนถึงปีใหม่ หลังได้รับข่าวร้ายเกี่ยวกับเดอะบอย เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกหวังคว้าลูคัส ปาเกต้ากองกลางแซมบ้าของทีมเวสต์แฮมมาเสริมทัพ แต่ไม่พร้อมจ่ายหนักถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทตามที่เดอะแฮมเมอร์เรียกร้องแม้เดวิดมอยกุนซือสกอตจะยอมรับว่าลูกทีมใจลอยไปที่เอทิฮัดสเตเดียมแล้วหลังได้รับความสนใจจากทีมเงินถัง มี สองสาม สโมสรในโลกนี้ที่สามารถทำให้คุณหัวใจพองโตได้โดยง่ายและบอกตามตรงว่าแมนซิตี้เป็นหนึ่งในนั้น ผมบอกกับลูคัสทุกอย่างแล้วเขารู้ทุกเรื่องผมอธิบายกับเขาว่าเรามีจุดยืนแบบไหนดังนั้นเขาจึงรู้ดี เดวิดมอยเอ่ย งานนี้กัปตัน KDB ของเราก็คงจะอาการหนักยังไงก็คงต้องรอติดตามอาการกัปตันกันต่อไป เรือเซ็งเป๊ปเผย KDB เจ็บหนักต้องพักยาว เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเผยว่าเควิน เดอะบอยต้องพักเป็นเวลานาน สี่ถึงห้า เดือนจากอาการบาดเจ็บล่าสุด เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียมพลาดการลงสนามในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เอาชนะเซบียาเนื่องจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงจากพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาล อาการบาดเจ็บเดียวกันเคยเกิดขึ้นในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อเดือนมิถุนายน และดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีจะต้องเข้ารับการผ่าตัดที่บ้านเกิดเพื่อจัดการปัญหาดังกล่าว เดอะบอยจะพลาดการลงสนามในเกมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันเสาร์แน่นอนและน่าจะตลอดทั้งครึ่งแรกของฤดูกาลด้วยเขาจะพักไป สี่ถึงห้า เดือนโดยกูดิโอล่ากล่าวเอาไว้ เราไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บเป็นเรื่องปกติและเราปรับบางสิ่งแต่สปิริตยังคงมีอยู่เหมือนเดิม นอกจากเดอบรอยน์แล้ว เกมสุดสัปดาห์นี้ก็ยังจะไม่มีแบร์นาโดกับจอห์นสโตนที่ต่างไม่ได้ลงสนามเกมชนะเซบียาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา รูเบน ดิอาสพลาดการลงสนามสองนัดหลังสุด เพราะปัญหาศีรษะกระทบกระเทือน แต่อาจจะกลับมาในนัดที่เราพบกับนิวคาสเซิลได้ พรุ่งนี้เราต้องการสนามเอติฮัดสเตเดียมแบบเต็มความจุ โปรดอยู่เคียงข้างเราด้วยนะ เราไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด อยู่กับทีมในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ เราต้องการกำลังใจจากพวกเขา จะเป็นเกมแรกที่เราอยู่ในสนามร่วมกันนับตั้งแต่ เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศกับยูไนเต็ดและแชมป์แชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศกับอินเตอร์มิลาน หวังว่าเราจะได้ฉลองร่วมกันในระหว่างเกม และนี่ก็เป็นความสุดเซ็งของป๋าที่ต้องเสียเควินเดอบรอยน์ไปนาน สี่ถึงห้า เดือน งานนี้ป๋าก็คงจะต้องปรับแท็กติกและใช้วิทยายุทธที่มีอยู่อย่างเต็มที่แน่นอน แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน